นิมนต์ครับหลวงพ่อ
นิมนต์ค่ะหลวงพ่อ
เป็นจั่งใดน้อโยม
แย่อยู่ครับหลวงพ่อ
ซุมื้อนี้
รายได้ก็บ่มีโควิดก็ยังบ่ซา
ต่อไปสิเฮ็ดหยังอีกล่ะ
มื้อนี้ตอนสายๆพวกฉันว่าสิขึ้นไปเฮ็ดงานก่อสร้างอยู่ในเมืองอะค่ะหลวงพ่อ พอดีอ้ายเพิ่นโทรมานำเพิ่นบอกว่าเขาอยากได้คนงานเพิ่มค่ะ
อายุวัณโณสุขังพลังโชคดีมีชัยเด้อโยม
สาธุ
อันแม่นเจ้าหยุดเฮ็ดหยังก่อหลวงพ่อ
จักว่าข้อยคือสิลืมหยังจักอย่างนี่
ลืมหยังครับ
ก็ยังว่า
กลับวัดซะก่อนก็จั่งคิดก็ได้ครับหลวงพ่อ มันสิบ่ทันฉันเช้าเดะหลวงพ่อ
เออเอาจั่งซั้นก็ได้
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารเหล่านี้
จอย จอย จอยเมาข้าว
ครับ ครับหลวงพ่อ
เอากับข้าวเอาจงให้ตัว
ขอบคุณครับ ถ้ามึงแพ้แรงนี่กูสิต้มมึง
พาน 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 ไปใส่นอ พาน พาน พานมึงเฮ็ดอีหยังอยู่น่ะคันมึงมาไกลมึงไปนอนน้ำไกลเลยมื้อแลงนี่
วัยรุ่นซิง
โอ้คือบ่ได้วะ โอ้คนแห่งฝ่าวอยู่ โอ้ยคือบ่ได้วะ
เฟิร์นการบ้านหนาได้ลูก จำได้บ่ นี่ เฮ็ดได้บ่ อ้าวอ่านโจทย์ให้แม่ฟังก่อนอ่านโจทย์ให้แม่ฟังก่อน
ให้นักเรียนเติมวรรณยุกต์
เติมวรรณยุกต์ เติมได้บ่อ่านคำศัพท์ก่อน
จ๊อกแจ๊ก
เติมได้ก็เติม อันรูปภาพนี่ครูให้ระบายสีนำบ่ลูก
ให้
ให้ระบายเดี๋ยวเติมแล้วเราค่อยระบาย เติมต่อไปหัดคำได้แล้ว
โอ้3,000
เอ้าครับว่างไหนครับ
เป็นไดว่างบ่ว่าดิส่วนไปเฮ็ดงานบุรีรัมย์นำซั่นเด้
เอ้าไปก็ไปตัวครับว่างงานอยู่พอดีพอได้เงินใส่
โอ้พอดีเลย
ครับ
กำลังหาคนงานพอดี
ครับผม
มื้อนี้เอาลุงพากันไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน ให้โชคดีมีชัยหาเงินหาทองมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เด้อให้มีเพิ่นโตนี่ก็เบิ่งลูกเบิ่งเมียเบิ่งนั่นเบิ่งลูกเบิ่งเต้าตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงานลูกเบิ่งเมียเด้อโชคดี
บักหลาอย่าดื้อเด้อลูกเด้อตั้งใจเรียน พ่อกับแม่ไปหาเงินมาให้บักหลาเดี๋ยวพ่อกับแม่ก็กลับมา
ครับ
แล้วก็แม่ฝากยายนั่นเด้อลูก แล้วก็อย่าไปเล่นน้ำ เล่นหนอง มันเลิกมันอันตรายแม่เป็นห่วงนะลูกเด้อ
ครับ
ไปเฒ่าคนอื่นเฮาล่ะเฒ่า
แม่ไปเด้อลูกเด้อ เป็นไดล่ะลูกเรียนออนไลน์ได้เฮ็ดได้บ่
ก็ได้ครับ
ได้อยู่ติ
เน็ตมันบ่ค่อยดี โทรศัพท์ก็ดับๆติด
เออนั่นล่ะมื้อนี้แม่ใหญ่สิพามาปลูกผักปลูกมีพอมีเงินจะได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ครับ
เน็ตมันจะได้ไวๆเนาะ
ครับ
มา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 เฮ็ดช่วยกัน
แม่ใหญ่ หล้าว่าผักเราหลายแบบนี้เรากินบ่ทันดอก เน่าเบิดก่อนแท้
หลายเฮ็ดจั่งใดซั้นเอา
ขายบ่แม่ใหญ่ คันห่ามีคนมาซื้อดีกว่าเน่าถิ้มเบิดเดะ
เอาก็ดีล่ะลูก เราจะได้มีเงินมีหยังไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำไว้ค่าขนมยามไปโรงเรียนเนาะ
ครับ
จ้าจ้าเอาใหญ่ว่าจั่งซั้นละ
ครับแม่ใหญ่ หล้าขอไปเฮ็ดการบ้านส่งครูเทิงเถียงนาเด้อ
เอาไปว่าลูกมันกำลังสิร้อนพอดี
ครับ
เอาฟ้าวเฮ็ดฟ้าวนี่จะได้ส่งครู
ครับ นั่นหายอีกแล้ว โอ๊ย เพราะนั่นเด้ขีดแล้วขีดหนึ่งแล้ว นั่นหายแล้ว โอ๊ย หายขีดคืนก็ได้ ถิ่มกับปอสัมโพนี่แหม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
ป้าจะได้มาคือไหวคือสอสอแท้เนาะ
มาซื้อหยังล่ะครู
ผมมาหาแนวกินนี่แหละครับ มีอย่างกินแน่นอนมื้อนี้
หลายอย่างค่ะเลือกเลยค่ะเลือกเลยเลือกตามสบาย
เดี๋ยวลูก
โอ้ยช่วงนี้โควิดเนาะครูบ่ได้สอนคือสิสบายเนาะค่ะ
ครูก็ได้สอนนี่ครับใบงานได้เฮ็ดใบงานสอนออนแฮนออนไลน์บ่ได้เซาคือกันครับ
58 บาทแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
คืองามแต่ว่าของครูแหม ข้อ 3ซื่อสัตย์สุจริต
ค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราเก็บของได้เราก็นำไปคืนเจ้าของโดยที่ไม่นำของนั้นมาเป็นของตัวเอง ก็จะเป็นการซื่อสัตย์ทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อผู้อื่น
ครูครับครูครับครูทำมือถือหล่น
อ้าวจริงดิ
นี่ครับมือถือครู
โอเคขอบใจมากครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนจอยมานี่ก่อน ครูมีรางวัลจะให้ครับนี่ครับรางวัล
ไม่เป็นไรครับครู ผมมีความบริสุทธิ์ใจ ที่จะนำมาคืนครูโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทนครับงั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโชคดีนะครับ
ครับ ผักบ่ครับผักบ่ครับ ผักบ่ครับผักบ่ครับ ผักบ่ครับผักปลอดสารพิษครับ
ได้ขายได้บ่บักลา
ผักบ่ครับ ผักบ่ครับผักบ่ครับ
เอ้ยมีผักอย่างไรจ้า
ผักบ่ครับ ผักบ่ครับ เฮ็ดจังไดค่อยสิมีคนมาซื้อผักเขาวะ มีแต่คนขี่รถสาก โอ๊ย
จะได้ประเภทออกจากธนาคารบ่
โอ้ยอันใดก็ได้เบิดละ
สวย
ผักครับ เอาผักบ่ครับ
มีบักทั่วบ่
มีครับ
กำเท่าใด
กำละ10 บาทครับ
เอา2 กำ
เอาผักบ่ครับ
มีกวางตุ้งไหมครับ
มีครับ
กำเท่าไหร่ บาทเหลือมัด
มีผักหยังแน่จอย
มีหลายอย่างครับ
อันนี้ผักกำจักบาท
กำละ10 บาทครับ
10 บาทเดี๋ยวตามกัน
อ่ะอันนี้ของครู
นภัสนภัสตัดหญ้าอยู่ป้ายนะเด้อมันยาวแล้วครับ
ครับครับ
ขออนุญาตครับท่านผอ.
อ้าวสวัสดีครับว่าไงคุณครูหัสบดินทร์เชิญนั่งเลยครับ
ครับพอดีจะมีเรื่องแจ้งครับคือเมื่อวานก่อนครับผมทำโทรศัพท์หล่น ที่ร้านค้าพอดีเด็กชายจ่อยเป็นผู้เก็บได้แล้วเอามาคืนครับ แล้วก็มีอีกเรื่องนะครับเรื่อง พระครูแจ้งมาว่าเด็กชายจ่อยนี่ไปเห็นตู้บริจาคเปิดอยู่ แล้วก็เป็นผู้ที่เอาไปปิด ตู้บริจาคให้ครับซึ่งถ้าเป็นเด็กคนอื่นก็อาจจะ เอาเงินในตู้บริจาคไปแล้ว
แสดงว่าเงินไม่หายเลยใช่ไหม
เงินไม่หายเลยครับ
อ๋อพอดีเลยพอดีผอ.จะประชุมคณะกรรมการพอดี
ครับ
จะมีทุนหนึ่งให้เด็กที่มีความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็กตัญญูนะครับก็จะเอาเข้าที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา วันถัดไปนะครับ
ครับ
ครับขอบคุณมากครูไทยที่มาแจ้งครับผม
ครับผมขออนุญาตไปดูนักเรียนก่อนนะครับ
ครับผม ตามสบายครูไทย เชิญครับ
ผอ.ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับสักครู่นะเดี๋ยวผมตามไปขอบใจมาก
ค่ะผอ.
สวัสดีครับ ใช่ครับ ขอเป็นช่วงบ่ายได้ไหมครับ พอดีผมจะออกติดตามการเรียนแบบ on hand ของเด็กอะครับ ได้นะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะผอ.สวัสดีผอ.ก่อนลูก
สวัสดีครับ เป็นไดแน่แม่
โอ้ยก็เบิ่งเด็กน้อยเฮ็ดการบ้านอยู่นี่ล่ะ เขาก็เฮ็ดได้อยู่พอเฮ็ดได้อยู่
อ๋อเป็นภาระแน่นอนครับนะซอยกันเบิ่งเด้อ
จ้า
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะผอเชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะคุณครูเชิญนั่งค่ะ
สอนยากว่าลูกเหรอ
ค่ะบ่ยากค่ะเขาก็เฮ็ดเองเขาได้อยู่ค่ะ
ครับซอยกันเบิ่งเด้อครับเด้อครับผม สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยากว่าคุณแม่
ค่ะบอกง่ายอยู่ค่ะ
ครูตื้นครูตั้ง
ค่ะ
อย่าลืมทำหนังสือเชิญคณะกรรมการสถานศึกษานะ
ค่ะผอ
ที่ปรึกษาด้วย
ค่ะ
แล้วก็ท่านสนที่รับผิดชอบโรงเรียนด้วยนะครับ
ค่ะผอ
สวัสดีค่ะผอ.
เป็นไงคะคุณพี่สบายดีไหมสบายดีค่ะสบายดีนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลังจากที่เราออกติดตามนะครับ การเรียนการสอนแบบ on hand นะครับได้ทราบถึงปัญหาหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ครับท่านประธานพอดีเราเจอเคสหนึ่งก็คือเด็กชายจ่อยนะครับ เด็กชายสมคิดอาจเอื้อมนะครับเขาแบบอยู่กับยายพ่อกับแม่ไปทำงานต่างจังหวัดต่างถิ่นนะครับเหมาะที่สุดที่จะให้เขานะครับ ซึ่งเขาเป็นคนพฤติกรรมดีเรียนดีขยันอยู่ตลอดนะครับ ช่วยผู้ปกครองทำมาหากินนะครับ ซึ่งเขาไม่อยู่นิ่ง เขาใฝ่เรียนรู้นะครับ และก็ช่วยเหลือผู้อื่นตลอดเวลานะครับ ทุกท่านในที่ประชุมเห็นว่ายังไงบ้างครับ แสดงว่ามติเป็นเอกฉันท์นะครับ ท่านประธานครับพอดีที่ประชุมเป็นเอกฉันท์ท่านประธานคิดว่าไงครับ
ก็เห็นด้วยค่ะ ถือว่าเป็นนโยบายที่ดีมากเลยค่ะ
ดีนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ดีนะครับ ซึ่งเราทำมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องทำให้โรงเรียนเราสามารถที่จะดูแลเด็กได้ทั่วถึงมาก ก่อนที่จะเลิกประชุมนะครับ ทางโรงเรียนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันพัฒนาฮักกันแพงกันนะครับ ก้าวไปด้วยกันนะครับทำให้การดำเนินงานอย่างโปร่งใส ซื่อสัตย์สุจริตตรวจสอบได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ทำให้การดำเนินงานเราดำเนินงานไปด้วยดีครับ ขอบคุณครับ
The honesty.
Honesty.
The honesty.
Honesty.
The honesty แปลว่า ความซื่อสัตย์สุจริต